คอนโดม้าอรนภาหลังถูกเผยความจริงอีกด้านกรณีกินปู เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้กำลังเป็นประเด็น Talk of the Town กรณีทนายตั้มษิทราออกมาเล่าพฤติกรรม ดารารุ่นใหญ่ทำร้ายร่างกายดาราน้องใหม่ที่เกาหลี เหตุชวนไปกินปูแล้วน้องดาราไม่ไปจนไม่พอใจ โดยมีการแจ้งความไว้แล้ว พร้อมคำใบ้มาเต็ม จนมีดาราหลายคนที่โดนโยง หนึ่งในคนที่ถูกสงสัยคือม้าอรนภา อดีตพิธีกรนักแสดง เพราะเป็นช่วงที่เจ้าตัวอยู่เกาหลี และมีรูปกินปูนั่นเอง ทางนี้ทางด้านม้าอรนภาออกมาชี้แจงหลังโดนโยงเรื่องนี้ โดยเพจเฟซบุ๊กสรยุทธ์กรรมกรข่าวระบุว่าม้าอรนภากล่าวทางโทรศัพท์กับรายการดังว่า ที่ทนายตั้มเขียนเกินไป อย่าใช้คำว่า ตบ ดิฉันไม่มีอะไรจะพูด และไม่ใช่นักแสดงรุ่นใหญ่ ไม่ใช่คนดัง และมีชื่อเสียงอะไร ทั้งหมดไม่ได้ใหญ่โตตามวิพากษ์วิจารณ์กัน เรื่องดังกล่าวได้มีการปรับความเข้าใจไปจนจบแล้ว ไม่ได้มีอะไร คุยกันธรรมดา โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน กลับมาจะมาชี้แจง ทางนี้ทางด้านเพื่อนอย่างมดดำเองก็ได้มีการเผยความจริงอีกด้วยว่า ตนเองได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนของพี่ม้า ซึ่งเพื่อนเล่าว่าก็เหมือนกันชวนให้ไปกินสิ ตามสไตล์ของพี่ม้า คือพี่ม้าเป็นคนที่ปากถึงมือถึง แต่คราวนี้คงโกรธและก็ตบจริงๆ ซึ่งไม่รู้เหตุผลอะไรเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่าคุณนายม้าชวนไปกินปูแล้วไม่ไป และได้ตบนั่นปัญญาอ่อน อันนี้ฉันพูดตรงๆ ซึ่งตอนแรกม้าอรนภายังไม่รู้ว่าเป็นข่าว พอเป็นข่าวขึ้นมาก็เลยรู้สึกตกใจ เนื่องจากม้าได้มีการเคลียร์และขอโทษ แต่รู้สึกว่าทางพ่อแม่หรือผู้จัดการของเด็กจะไม่ยอม ก็เลยปรึกษาทนายความ อย่างไรก็ดีม้าอรนภาเองก็เพิ่งจะได้กลับเข้าวงการบันเทิงโดยถูกพักงานไปกว่า สอง ปีครึ่ง ท่ามกลางประเด็นดราม่ามากมาย โดยเธอหันไปเป็นแม่ค้าขายห่อหมกเต็มตัว จนกลายเป็นไวรัลดัง ในโลกออนไลน์เมื่อพระเอกหนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะตรงไปอุดหนุน แถมยังซื้อไปฝากแม่ด้วยตัวเอง อย่างไรก็ดีในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดคอนโดของม้าอรนภาที่เป็นคอนโดหรูใจกลางเมืองย่านชิดลม ราคาสูงถึงห้องละ สิบสอง ล้าน โดยม้าอรนภาได้เผยกับรายการดังที่ไปบ้านของเธอเมื่อครั้งที่ไปเยี่ยมคอนโด ช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าได้ซื้อไว้ทั้งหมด สอง ห้อง ตอนสร้างก็สั่งทางคอนโดว่าไม่ต้องกั้นผนัง และก็ได้ทุ่มทุนจ้าง interior design มาออกแบบให้ทั้งหมด เพื่อให้ตรงกับความต้องการให้มีความสวยงาม สะดวกสบายและดีที่สุด โซนห้องครัวใช้งบตกแต่งไป ห้าแสน บาท พื้นในห้องเป็นพื้นไม้ฝรั่งใช้งบไป สามแสน บาท ส่วนของโซนแต่งตัวใช้งบไป หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาท ซึ่งห้องนี้ออกแบบมาเพื่อใช้เก็บเสื้อผ้าโดยเฉพาะอย่างตู้เสื้อผ้าที่ออกแบบโดยดีไซเนอร์ระดับโลก กระจกก็ตกราวๆบานละ สามหมื่น บาทเลยทีเดียว